ครับผมสวัสดีครับครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูลักษณะนะครับเมล็ดต้นทุเรียนป่านะครับซึ่งมีลักษณะที่เขาเรียกว่าร่วงตามฤดูกาลซึ่งจะมีเพื่อนๆ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับสอบถามเข้ามานะครับแล้วก็แนะนำวิธีการต่างๆนะครับในการที่จะนำไปเพาะปลูกเกี่ยวกับทุเรียนป่าหรือว่าทุเรียนนกชนิดนี้นะครับซึ่งมีแหล่งกำเนิดอยู่นะครับบนเทือกเขานะครับก็คืออยู่ในเขตป่าดิบชื้นนะครับ ก็ต้นทุเรียนป่านะครับจะมีลักษณะที่ นะครับตั้งเมล็ดแล้วก็โตได้แข็งแรงสมบูรณ์กว่าต้นทุเรียนบ้านหรือว่าทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองทั่วไปนะครับเกษตรกรสามารถนำไปใช้เป็นต้นตอพันธุ์ดีได้นะครับไม่ว่าเราจะนำไปเสริมรากนะครับหรือว่านำไปเสียบข้างหรือว่าแม้กระทั่งนะครับใช้วิธีการเปลี่ยนสายพันธุ์นะครับโดยใช้วิธีการเสียบยอดก็สามารถทำได้ครับ ส่วนวิธีเพาะนะครับก็จะมีหลายรูปแบบนะครับก็จะแตกต่างกันไปนะครับก็จะมีตั้งแต่วิธีการเพาะโดยใช้เมล็ดนะครับในขุยมะพร้าวแล้วก็ เอาไปใส่ในถุงเพาะชำลักษณะแบบนี้นะครับเมื่อมีรากงอกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เพาะในขุยมะพร้าวนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะมองหรือว่าไม่มีความชำนาญก็ไม่สามารถจะมองว่าบริเวณส่วนไหนจะเป็นยอดบริเวณส่วนไหนจะเป็นรากนะครับเนี่ยครับเพื่อนๆสังเกต บริเวณมนๆหรือว่าแหลมๆนะครับแบบนี้จะเป็นลักษณะของยอดแล้วก็ด้านนี้นะครับจะเป็นของรากแต่ถ้าเกิดเราไม่มีความชำนาญนะครับก็แนะนำให้ไปเพาะในขุยมะพร้าวแล้วก็เมื่อมีรากออกมาสักนิดนึงเราก็มา ใส่ในถุงเพาะชำได้เลยหรือว่าหลายๆท่านนะครับก็จะนิยมก็เรียกว่าลัดขั้นตอนก็สามารถทำได้นะครับก็ใช้วิธีการเพาะในขุยมะพร้าวเสร็จนะครับเราก็เอาไป ลงแปลงหรือว่าจะลงแปลงเลยก็ได้นะครับแต่การลงแปลงนะครับก็จะมีขั้นตอนเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาเล็กน้อยนะครับเพราะว่า โดยธรรมชาติเลยนะครับถ้าเกิดเราเอาไปเพาะนะครับใน หลุมหรือว่าในดินเลยนะครับก็จะเจอปัญหาของเขาเรียกว่าสภาพอากาศนะครับที่ร้อนนะครับแล้วก็มีพวกศัตรูตามธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นมดปลวกหนูนะครับแมลงต่างๆนะครับ วิธีการก็คือ ให้เพื่อนๆนะครับใช้ วัสดุที่ป้องกันมดป้องกันปลวกนะครับอาจจะเป็นฟูรดานหรือว่าสารเคมีต่างๆนะครับก็สามารถใช้ได้หมดครับผมและก็ที่สำคัญต้องมีสแลนป้องกันแสงนะครับเพื่อป้องกันเมล็ดทุเรียนนะครับฝ่อลงไปครับผมอาจจะใช้เป็นฟางแห้งหรือว่าหญ้าแห้งก็สามารถใช้ได้ครับผมแต่ก็จะมีต้นทุนเสริมเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเพียงแต่ว่ามันจะลดต้นเขาเรียกว่าลัดขั้นตอนได้ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับส่วนวิธีการปลูกนะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆปลูกในหน้าฝนจะดีที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดเป็นหน้าร้อนโอกาสเมล็ดแห้งค่อนข้างจะสูงครับ ส่วนเพื่อนๆที่สอบถามว่ามีเมล็ดทุเรียนหรือเปล่าช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงต้นฤดูนะครับก็สามารถ สั่งเพิ่มเติมมาได้นะครับแต่ว่ายังมีไม่เยอะนะครับก็จะมีเปิดจำหน่ายให้สองช่องทางนะครับก็คือผ่าน ไลน์ นะครับแล้วก็ผ่าน YouTube แล้วก็ผ่านแอป Shopee นะครับในร้านแอป Shopee นะครับก็จะชื่อเป็นร้าน KerkkraiChumwong เลยนะครับก็จะมีโลโก้ของช่องเกษตรบัณฑิตเอาไว้นะครับ ส่วนเบอร์โทรนะครับหรือว่า LINE ID ก็คือศูนย์ เก้า ศูนย์นะครับหนึ่ง เจ็ด ห้า แปด หก ศูนย์ เก้าครับผมก็จะมี ช่องทางให้เพื่อนๆนำไปขยายพันธุ์นะครับเกี่ยวกับ การนำไปปรับปรุงดูแลนะครับแก้ไขนะครับแล้วก็ก็เรียกว่า ปรับให้เข้ากับพื้นที่นะครับอของท่านเองนะครับในบางพื้นที่ที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการปลูกทุเรียนนะครับก็โอเคครับก็ขอบคุณมากในการรับชมนะครับท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าตอนหน้าครับผมก็ขอบคุณมากในการรับชมนะครับครับผมสวัสดีครับ